ชาดกว่าด้วยผู้มีกัลยาณธรรม อรรถกถา กัลยาณธรรมชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี ในเขตพระนครมีพ่อค้าคนหนึ่งเป็นคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนา เป็นผู้ซึ่งถึงไตรสรณคมเป็นที่พึ่ง ดำรงตนอยู่ในศีลห้าเป็นปกติวิสัย เช้าวันหนึ่งพ่อค้าคนนี้ได้นำเนยใส เนยข้น น้ำผึ้ง น้ำอ้อย ที่ใช้ในการประกอบยากับดอกไม้ของหอมต่างๆ รวมถึงผ้านุ่งห่มเนื้อดี เข้าไปในพระวิหารเชตวัน เพื่อไปเข้าเฝ้าพระศาสดา และฟังพระธรรมเทศนารวมกับพุทธบริษัทคนอื่นๆ ซึ่งในวันเดียวกันนั้น แม่ยายของพ่อค้าคนนี้ก็ได้ไปเยี่ยมลูกสาว หรือภรรยาของพ่อค้าที่เรือนในตลาด หญิงชราขนของขบเคี้ยวมากมายไปฝากลูกสาว และได้ร่วมรับประทานอาหารกับลูกสาว แต่เมื่อนางไม่เห็นลูกเขยอยู่ร่วมรับประทานอาหารด้วย หญิงชราก็ถามลูกสาวว่า แม่หนู นี่ผัวของเธอไปไหนซะเล่า ยังรักกันอยู่ หรือทะเลาะเลิกกันไปแล้ว ฝ่ายลูกสาวก็ตอบแม่ว่า แม่พูดอะไรอย่างนั้น คนที่ดีพร้อมด้วยศีลธรรมและมารยาทเช่นลูกเขยของแม่ แม้บวชแล้วก็ยังหายาก ฝ่ายแม่ที่ได้ยินไม่ถนัด เพราะหูไม่ค่อยดี นางจับใจความได้แต่คำว่าบวชแล้วเท่านั้น จึงเอะอะเสียงดังขึ้นมาว่า อ้าว ทำไมผัวของลูกจึงบวชซะเล่า แล้วนางก็ร้องไห้คร่ำครวญออกมา โธ่ น่าสงสารซะจริงๆลูกเอ๋ย ถูกผัวทิ้งไปบวชซะแล้ว กว่าลูกสาวจะอธิบายให้แม่เข้าใจได้ บรรดาชาวบ้านที่เดินจับจ่ายใช้สอยอยู่ในตลาด และบรรดาผู้คนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนั้น ต่างก็ได้ยินกันทั่วทั่ว แต่ก็ได้ยินเพียงประโยคที่หญิงชราเอะอะเท่านั้น เพียงครู่เดียวก็พากันเอาไปพูดปากต่อปากว่า พ่อค้าเรือนนี้ทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งทรัพย์สมบัติไปบวช ฝ่ายพ่อค้าที่ไปฟังธรรมในโรงธรรมสภา เมื่อจบพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว เขาก็เดินทางกลับเข้าพระนคร เพราะพระวิหารเชตวันอยู่นอกพระนคร ระหว่างจะเข้าประตูพระนคร ก็ได้เจอกับกลุ่มชาวบ้านเดินสวนออกมา เมื่อชายคนหนึ่งได้เอ่ยปากทักพ่อค้าว่า ได้ยินว่าท่านบวชแล้ว บุตรภรรยาและบริวารในเรือนของท่าน พากันร้องไห้คร่ำครวญยกใหญ่ แต่เอ๊ะ ทำไมท่านไม่ครองผ้านุ่งห่มเหมือนพระภิกษุเล่า พ่อค้าชะงักไปกับคำทักทายนั้น แต่ก็ฉุกใจคิดขึ้นมาได้ทันทีว่า จริงๆแล้วเราไม่ได้บวช แต่คนพูดว่าเราบวช ช่างเป็นเสียงที่ดีคำพูดที่ดีเหลือเกิน เราไม่ควรให้สิ่งดีๆนี้หายไป เราก็ควรจะบวชซะในวันนี้แหละ โดยที่ไม่ได้ตอบอะไรกับคนที่มาทัก พ่อค้าหันหลังเดินกลับไปที่พระวิหารเชตวันทันที ไปเข้าเฝ้าพระศาสดาอีกครั้ง พระศาสดาตรัสถามว่า อุบาสก ท่านทำพุทธุปัฏฐากเพิ่งกลับไปเดี๋ยวนี้เองไฉนจึงมาอีก พ่อค้าจึงเล่าเรื่องที่ตนได้ยินมาถวายพระศาสดาและกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เสียงที่ดีคำพูดที่ดีก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ควรให้หายไป เพราะฉะนั้นข้าพระองค์มีความประสงค์จะบวช จึงได้รีบกลับมาพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงมอบหมายให้พระเถระรูปหนึ่งเป็นผู้บวชให้แก่พ่อค้า ซึ่งหลังจากบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว พระภิกษุอดีตพ่อค้าก็เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดำรงตนอยู่ในสมณธรรม เพียงไม่นานก็ได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผล จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กลายเป็นที่เล่าขานกันไปทั่วพระนครอีก อยู่มาวันหนึ่งในโรงธรรมสภา เหล่าพระภิกษุในพระวิหารเชตวันก็ได้นำเรื่องนี้มาสนทนากันว่า อาวุโสทั้งหลาย พ่อค้าชื่อโน้นได้เกิดความคิดว่าเสียงดีๆคำพูดดีๆได้เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ควรให้หายไป จึงถือโอกาสบวช และบัดนี้ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลแล้ว เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้บัณฑิตในกาลก่อนก็ได้ความคิดว่าเสียงดีได้เกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้โอกาสเสียไปจึงออกบวช แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี เหตุการณ์ก็คล้ายคลึงกับเรื่องราวของพ่อค้าในกาลนี้แหละ เพียงแต่ครั้งนั้นเป็นเรื่องราวของเศรษฐีประจำพระนครที่ไปเข้าเฝ้าพระราชา แล้วระหว่างที่เศรษฐีไปเข้าเฝ้าอยู่นั้น แม่ยายของท่านเศรษฐีก็ได้มาเยี่ยมลูกสาวที่เรือน และได้อยู่ร่วมรับประทานอาหารกับลูกสาว เมื่อไม่เห็นเศรษฐีก็ถามถึงในทำนองเป็นห่วง กลัวว่าลูกสาวจะถูกทอดทิ้ง แม้ลูกสาวจะตอบให้คลายความกังวลว่าเศรษฐีนั้นเป็นคนดี แม้นักบวชหลายคนก็ยังดีสู้เศรษฐีไม่ได้ หญิงชราก็ฟังเพี้ยน เพราะหูตึง จึงเอะอะโวยวาย ร้องไห้คร่ำครวญว่าลูกสาวถูกสามีเศรษฐีทิ้ง หนีไปบวชซะแล้ว และเพียงครู่เดียว ข่าวว่าเศรษฐีทิ้งลูกทิ้งเมียไปบวช ก็แพร่กระจายไปทั่วพระนคร เมื่อเศรษฐีกลับจากไปเข้าเฝ้าพระราชา เดินสวนกับชายคนหนึ่งที่ตลาด ชายคนนั้นบอกกับเศรษฐีว่า ตนได้ยินมาว่าเศรษฐีออกบวชแล้ว ท่ามกลางความเศร้าโศกของญาติมิตรและบริวาร เบื้องต้นเศรษฐีก็แปลกใจ แต่พอฉุกใจคิดขึ้นมาได้ ว่านี่คือคำพูดที่ดี เสียงที่ดีที่ได้ยิน ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้หายไป เศรษฐีจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระราชาอีกครั้ง ทั้งที่เพิ่งทูลลาไปไม่นาน พระราชามีพระดำรัสกับเศรษฐีว่า ท่านมหาเศรษฐี ท่านเพิ่งไปเดี๋ยวนี้เอง ทำไมจึงกลับมาอีกเล่า เศรษฐีจึงกราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ทั้งๆที่ข้าพระองค์ไม่ได้บวชเลย แต่ผู้คนก็โอดครวญกันพูดว่าบวชแล้ว คำพูดดีๆเสียงดีๆเช่นนี้ได้เกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้หายไป ข้าพระองค์จะบวช ขอพระราชทานอนุญาตให้ข้าพระองค์บวชเถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมชน เมื่อใดบุคคลได้รับสมัญญาว่าผู้มีกัลยาณธรรม เมื่อนั้นนรชนผู้มีปัญญาไม่ควรเพิกเฉย พึงรีบกระทำตามสมัญญานั้นซะด้วยหิริ สมัญญาว่าผู้มีกัลยาณธรรมในโลกนี้ มาถึงข้าพระองค์แล้วในวันนี้ ข้าพระองค์เห็นสมัญญาอันนั้น จึงได้บวชเสียในคราวนี้ ความพอใจในการบริโภคในโลกนี้ ไม่ได้มีแก่ข้าพระองค์เลยพระเจ้าข้า พระราชาเมื่อได้ทรงสดับดังนั้น ก็พระราชทานอนุญาตให้เศรษฐีประจำพระนครไปบวชได้ เศรษฐีออกเดินทางทันทีโดยไม่ได้แวะกลับไปที่เรือนอีก แต่ได้มุ่งหน้าไปสู่ป่าหิมพานต์ เมื่อไปพบภูมิทัศน์อันน่ารื่นรมย์ ก็ได้สร้างบรรณศาลาเล็กๆ อาศัยเลี้ยงชีพด้วยพืช ผัก ผลไม้ในป่าและในน้ำ เพียรฝึกปฏิบัติตนจนได้ซึ่งอภิญญาและสมาบัติ เมื่อถึงแก่กาละแล้วก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนเศรษฐีประจำกรุงพาราณสีในครั้งนั้น คือเราตถาคต